ขออนุญาตอาจารย์สักประมาณ5 นาทีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอาจารย์เปลี่ยนไป แล้วก็ขอแนะนำตัวเองนิดนึง หนูเคยทำงานเป็นผู้ช่วยท่านจรัญ ภักดีธนากุล อดีตท่านเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ แล้วก็เคยเป็นผู้ช่วยของท่านเสรีสุวรรณภานนท์ปัจจุบันท่านเป็นวุฒิสภา แล้วก็เคยเป็นอนุกรรมาธิการยาเสพติดในรัฐสภานะคะ ร่วมกับท่านวิวัฒน์แสงสุริยะ ซึ่งหมอเสียงนั่นเอง แล้วก็หนูเคยขอท่านวิวัฒน์ว่าหนูจะมาช่วยงานอาจารย์เบียร์นะคะ ท่านวิวัฒน์ตบบ่าบอกว่ายินดีเลย ก็เป็นเวลา1 ปีที่หนูได้ฟังธรรมจากอาจารย์ ใช่ค่ะ อาจารย์เปลี่ยนไปค่ะ อาจารย์เปลี่ยนจากระบบของกฎหมายด้วย ที่ว่ากฎหมายล้มละลายนั้นจริงๆแล้วเขาให้ automatic ก็คือแค่3 ปีไม่ต้องใช้หนี้ แต่อาจารย์เปลี่ยนระบบกฎหมายให้มีความเป็นธรรมมากยิ่งขึ้นมากกว่าความเป็น system ก็คืออาจารย์ใช้หนี้ทุกบาททุกสตางค์ยืนยันได้เลยว่าไม่มีใครในโลกนี้ที่ทำมาก่อน ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นลักษณะของ River of Law ที่หนูศึกษาอยู่ นี่ค่ะ คือการที่อาจารย์เปลี่ยนระบบกฎหมาย เปลี่ยนตัวอาจารย์เอง แล้วหนูก็ยืนยันว่าอาจารย์เปลี่ยนไปจริงๆ จากวันแรกที่ได้พบอาจารย์จนวันนี้ เสียงของอาจารย์ก็เปลี่ยน เพราะว่าอาจารย์ใช้เสียงในการสอนธรรมะ ใช้เสียงในการทำมาหากินด้วยความอาชีพสุจริต แล้วเงินทุกบาททุกสตางค์ที่อาจารย์ได้มา ก็ไปใช้หนี้ให้กับกรมบังคับคดี โดยไม่ใช่เรื่องของเงินบริจาค ทีนี้มีอยู่ครั้งหนึ่งน้องหอมสิน เขาได้ฟังอาจารย์ไลฟ์สด อาจารย์ได้พูดถึงเรื่องมูลนิธิ นะคะนี่ไงอาจารย์เปลี่ยนไปจริงๆใช่ไหมทุกคน
กูเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย
กำลังพูดว่าอาจารย์เปลี่ยนไป
ไม่ทันไรมีคนซื้อไม่กูอีกแล้วอีแพรรี่คนตื่นซิ่งเนี่ย
เห็นไหม ใช่
กูสาห้ามมาแล้วนะว่าอย่าซื้อมามันก็ยังซื้อไม่กูอีกเนี่ยสตาร์บัคเนี่ยกูเปลี่ยนไปแดกกาแฟแก้วละเป็นร้อย
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้โกโก้โกโก้
มัน โกโก้นะคะ อันนี้หรูด้วยใช่ไหมคะอาจารย์เนี่ยคืออาจารย์เปลี่ยนไปลูกศิษย์ของอาจารย์ก็เปลี่ยนไป แล้วสังคมก็เปลี่ยนไปจริงๆ ในวันนี้ที่หนูจะขอพูด ก็คืออย่างน้องหอมสินน่ะเด็ก9 ขวบเขาฟังอาจารย์ไลฟ์สดเกี่ยวกับเรื่องมูลนิธิ เขาฟังแล้วเขาบอกว่าแม่แม่ต้องทำให้อาจารย์นะ แม่ทำได้ นี่คือดำริของเด็ก9 ขวบก่อนนะที่หนูมาทำเรื่องมูลนิธิให้อาจารย์ ก็โอเคหนูก็รับเรื่องนี้ไว้ด้วยความตั้งใจเต็มใจ แต่ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่เรียกว่าเอกสารเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ตรงนี้ที่หนูทำให้ เพราะว่าหนูเห็นประโยชน์มากกว่า เห็นประโยชน์ในคำสอนของอาจารย์ในการเผยแผ่ธรรมะ แล้วไม่ได้ทำแค่อาจารย์คนเดียว ลูกศิษย์ของอาจารย์ตอนนี้ค่ะ ก็มีลูกศิษย์ของอาจารย์คนหนึ่งเขาติดปัญหาเรื่องบัตรมาเป็น 10 ปี
มันยังใช้จะใช้แต่ว่า มันยังใช้ไม่ได้ลองเทสให้หน่อยสิ
เรื่องอะไรนะ
ไม่
เรื่องบัตรค่ะบัตร
บัตรประชาชน
ค่ะมาเป็น10 ปีแล้วหนูก็ถามว่าทำไมมาให้พี่ช่วยเขาบอกว่าผมอยากมีบัตรตรงนี้เพื่อมาช่วยงานอาจารย์เบียร์ แค่หนูฟังคำนี้หนูก็เลยช่วยน้องเขาเลยน้องเขาทำได้แล้วไม่บอกค่ะอาจารย์ขอเก็บไว้ก่อนแต่ตอนนี้ถูกแฝงตัวมาอยู่ในอาจารย์เรียบร้อย
ใครวะ อาจารย์รู้อยู่ใช่ไหม
หนูให้เขาบอกว่าเธอมีบัตรประชาชนเธอทุกอย่างเธอเรียบร้อยเคลียร์อะไรให้แล้ว ถ้า
ไอคนที่ทำงานหนักๆใช่ไหม
ค่ะแล้ว
แอดมินอาจารย์ใช่ไหม
ค่ะใช่นั่นแหละคือเนี่ยคือตรงเนี้ยที่แล้วมันเปลี่ยนไปยังไงคือน้องเขาได้ชีวิตใหม่
อ๋อ
เห็นไหมคะเพราะบารมีของอาจารย์นะหนูใช้คำนี้นะเพราะหนูตั้งใจว่าโอเคถ้าเธอตั้งใจว่าจะช่วยเหลืองานอาจารย์พี่จะช่วยแล้วก็จะช่วยเขาให้คนสำเร็จเนี่ยค่ะคือสิ่งที่เปลี่ยนไปแล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปอีกที่หนูจะขอกล่าวก็คือว่า อาจารย์ได้เปลี่ยนความเชื่อ belief ให้เป็น truth ความจริงซึ่งหนูคุยกับคนต่างชาตินะเขาโอเคมากเขาบอกว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่เปลี่ยนไปของคนตื่นธรรม เปลี่ยนความคิดผิดๆให้เป็นความเชื่อที่ถูกต้องแล้วก็กล้าที่จะประกาศว่าเนี่ยคือความจริงในคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเขาก็มาเชื่อในความตรงนี้ซึ่งไม่เคยมีใครทำมาก่อนและขณะเดียวกันอาจารย์ก็ชี้แจงทุกอย่างตามความเป็นจริง แล้วความจริงแบบนี้ก็ไม่เคยมีใครทำมาก่อนนี่คือสิ่งที่อาจารย์เปลี่ยนระบบของทุกอย่างที่หนูมาพูดในวันนี้เพราะว่าหนูเคยได้ยินอาจารย์บอกว่า อยากจะบรรลือสีหนาทว่าสิ่งที่อาจารย์ทำนั้น เป็นสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนโดย นำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาใช้หนูเองก็จะบอกว่าหนูติดตามอาจารย์มา1 ปีปฏิบัติตามแนวทางของอาจารย์หนูก็เปลี่ยนไป หนูเปลี่ยนในการลดอัตราตัวตนหนูเปลี่ยนในการเชื่อคำสอนอย่างไม่มีอะไรที่จะต้องมางมงายแม้กระทั่งเลขของอาจารย์หนูยังไม่ซื้อเลยนั่นคือความยึดมั่นถือมั่นแล้วมันทำให้หนูมีชีวิตที่ดีขึ้นช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังว่าจะต้องได้รับอะไรตอบแทน อันนี้คือสิ่งที่หนูเปลี่ยนไปแล้วหนูก็เชื่อว่าหลายๆคนก็เปลี่ยนไปเช่นนี้ นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้กลุ่มคนตื่นธรรมแล้วก็อีกไม่นานหนูจะพยายามทำให้เกิดมูลนิธิคนตื่นธรรมขึ้นมาค่ะขอบคุณค่ะ